วันนี้จะมา ขับรถโดยการใช้ผ้าปิดตา แต่ไม่ได้ปิดตาแบบธรรมดานะครับ จะคลุมทั้งหัวเลยนะครับ มองไม่เห็นข้างล่างก็มองไม่เห็นข้างๆก็มองไม่เห็นข้างหน้าก็มองไม่เห็นเลยนะครับนี่ คลุม เราไปดูกันเลยนะครับ ดูกันเลยนะครับ ดูกันเลยครับ ครับได้เห็นกันแบบ นะครับ สดๆเลยสิ่งที่ท่านเห็น ไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีตาทิพย์ไม่มีตาที่สามเป็นการแสดงมายากลครับสิ่งใดที่นักมายากลทำได้ สิ่งนั้นไม่ใช่ปาฏิหาริย์ครับจากผมฟิลิปมายากล